สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมปังไส้ลูกเกดหมูหยอง สูตรนี้เป็นสูตรนึ่งนะคะ ไม่มีเตาอบเราก็สามารถทำขนมปังไว้ทานได้ค่ะ ขนมปังของเรานึ่งเสร็จแล้วก็จะมีเนื้อที่นุ่มฟู หอมอร่อย ทิ้งไว้ข้ามวันก็ยังนุ่มเหมือนเดิม สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเตรียมนมอุ่นมานะคะ ใส่ยีสต์ลงไปตามด้วยน้ำตาลทราย คนให้เข้ากัน จากนั้นเราก็พักทิ้งไว้ สิบ นาที เพื่อให้ยีสต์ทำงานค่ะ สำหรับยีสต์ของเราก็พักครบเวลาแล้วนะคะ ยีสต์ทำงานดีมากเลยค่ะ ถ้ายีสต์ทำงานดีก็จะมีฟองขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าของใครไม่มีฟองให้เปลี่ยนยีสต์ใหม่นะคะ ต่อไปเราก็จะเตรียมแป้งขนมปังมาค่ะ ทำหลุมตรงกลางไว้นะคะ แล้วก็เทนมที่ผสมยีสต์ลงไปค่ะ ตามด้วยไข่ไก่นะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือป่นค่ะ ต่อไปเราก็จะใช้ไม้พายนะคะ ค่อยๆผสมเพื่อให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่เป็นน้ำมันรำข้าวหรือว่าน้ำมันถั่วเหลืองลงไปค่ะ ใช้ไม้พายคนๆอีกรอบค่ะ ต่อไปก็จะมาเปลี่ยนใช้มือนวดนะคะ เพื่อให้แป้งของเราเนียนนุ่ม ใช้เวลานวดประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ พอแป้งของเราเนียนนุ่มได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เป็นมาการีนหรือว่าเนยสดลงไปนะคะ สำหรับวันนี้ใช้เป็นมาการีนค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็นวดเพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ สำหรับแป้งของเราก็นวดได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการพักแป้งเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะ แป้งของเราก็พักครบเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนวดแป้งประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที เพื่อไล่ฟองอากาศค่ะ แป้งของเราก็นวดได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งมาคลึงให้เป็นก้อนกลมๆค่ะ พยายามทำด้านหน้าให้เรียบๆสวยๆนะคะ ต่อไปเราก็จะนำมีดมาตัดแบ่งค่ะ เราก็จะตัดแบ่งเป็น แปด ชิ้นเท่าๆกัน หรือเพื่อนๆจะนำไปชั่งก็ได้นะคะ สำหรับเราวันนี้เราก็จะใช้วิธีกะกะเอาค่ะ ตัดให้เป็น แปด ชิ้นเท่าๆกันนะคะ พอเราแบ่งแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งมาคลึงให้เป็นก้อนกลมๆ พยายามดึงให้ด้านหน้าเรียบๆเนียนๆสวยๆนะคะ พอเราคลึงแป้งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะหาอะไรมาปิดไว้ทำการพักแป้งต่อเป็นเวลา สิบ นาทีค่ะ สำหรับแป้งของเราก็พักเวลา สิบ นาทีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมใส่ไส้กันค่ะ หยิบแป้งมานะคะ เอาด้านที่เรียบๆสวยๆลงด้านล่างนะคะ เราก็จะใช้นิ้วกดแป้งให้เป็นแผ่นบางๆยาวๆลักษณะประมาณนี้นะคะ พอได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วเราก็จะนำมีดมากรีดให้เป็นสี่เส้นเพื่อทำการโชว์ไส้ด้านในค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไส้ลงไปค่ะ วันนี้ใส่เป็นลูกเกดอบแห้งแล้วก็หมูหยองค่ะ ใส่ลงไปพอประมาณนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะทำการ ม้วนแป้งเข้ามา เวลาม้วนให้ดึงแป้งสักเล็กน้อย ซ้ายขวาก็กดเพื่อให้แป้งติดกันนะคะ ต่อไปก็จะนำถ้วยฟอยล์มาทาด้วยมาการีนหรือว่าเนยบางๆนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งติดพิมพ์ค่ะ เสร็จแล้วแล้วก็ใส่แป้งลงไปในถ้วยนะคะ แล้วก็ทำส่วนที่เหลือแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จค่ะ พอเราทำเสร็จทุกชิ้นแล้วนะคะ เราก็จะนำขนมปังมาวางในซึ้งปิดฝาหม้อทำการพักแป้งต่อเพื่อให้แป้งขึ้นฟูเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ ขนมปังของเราก็พักครบเวลา ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ แป้งของเราฟูสวยมากๆเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะนำขนมปังไปนึ่งกันเลยนะคะ ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดจัด น้ำเดือดจัดดีแล้วหรี่ไฟลงให้เหลือไฟกลาง นำซึ้งขนมปังมาวาง ปิดฝาหม้อนึ่งต่อด้วยไฟกลางเป็นเวลา ยี่สิบ นาที สำหรับฝาหม้อเราจะห่อด้วยผ้าขาวบางนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ไอน้ำหยดโดนหน้าขนมของเราค่ะ ขนมปังไส้ลูกเกดหมูหยองของเราก็นึ่งสุกได้ที่แล้วนะคะ เปิดออกมาขนมปังของเราฟูสวยหน้าตาน่ากินมากๆเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะนำมาการีนนะคะ มาทาด้านหน้าขนมปัง เพื่อให้ขนมปังของเราเงาสวยแล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ พอเราทามาการีนเสร็จแล้วเพื่อนๆสามารถปิดแก๊สยกออกได้เลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับวิธีทำขนมปังไส้ลูกเกดหมูหยอง สูตรนี้เป็นสูตรนึ่งไม่มีเตาอบเราก็สามารถทำขนมปังไว้ทานได้ค่ะ ขนมปังของเรานึ่งเสร็จแล้วก็จะมีเนื้อที่นุ่มฟู หอมอร่อยทิ้งไว้ข้ามวันก็ยังนุ่มเหมือนเดิม ไส้เยอะๆ เนื้อนุ่มๆแบบนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ